สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Happy Very Nuch วันนี้นุชจะพาเพื่อนๆไปดู ช่องทิ้งขยะที่นุชเคย ลงคลิปไป เมื่อก่อนหน้านี้นานมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวนุชจะ พาไปอัปเดตให้ดูนะคะ ที่นุชถ่ายให้ดูนั้นรู้สึกว่าจะเป็น เมื่อปี 2022 ตอนนี้ปี 2023 แล้ว เรามาดูกันว่า เป็นอย่างไร ตามกันไปเลยค่ะ ค่ะซึ่งเมื่อก่อนโดยปกติแล้วเวลาที่นุชจะมาทิ้งขยะนะคะก็จะออกจากประตูอพาร์ตเมนต์นะคะแล้วก็เดินขึ้นบันไดมาเพื่อ ทิ้งขยะที่ช่องนี้นะคะ นี่ตอนนี้เขา ได้ปิดตายลงแล้วค่ะคือเราไม่สามารถ จะเปิดใช้ได้อีกต่อไป แล้วทีนี้มาดูกันว่า จะไปทิ้งที่ไหนนะคะ เดี๋ยวนุชจะพาเดิน ลงบันได นี้ไปนะคะ นี่เขามีของมาแจกให้หน้าบ้านนะคะ เดี๋ยวนุชต้องดูว่าเป็นอะไรเพราะว่า อันนี้ได้ทุกห้องเลย นี่กำลังจะ เปิดประตูออกไปข้างนอก ซึ่ง โอ้ยเดี๋ยวนะคะ ตอนนี้ก็ ยังมีหิมะอยู่อีกเยอะเลยค่ะ ปกติแล้วถ้านุชทิ้งขยะ จากช่องเมื่อสักครู่นี้ที่อยู่ด้านบนนะคะ ถุงก็จะไหลลงมาตามท่อนะคะ ออกมาตรงที่ประตูนี้และเวลาที่เจ้าหน้าที่ จะเรียกว่าเทศบาลของเขาก็น่าจะได้นะคะเขาก็จะมาเปิด แล้วก็ เอาขยะ จากห้องนี้ไปใส่ที่รถเขา แต่ว่าตอนนี้ เมื่อได้ปิดตายแล้วเขาก็ มาทำที่ใหม่ ให้ นุชออกมาทิ้งได้นะคะแต่ว่าที่ไม่ดีก็คือ อย่างหน้าหนาวที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ เราไม่สามารถที่จะ เดินออกมาทิ้งด้วยชุดธรรมดาของเราได้เหมือนเคยเหมือนอย่างที่นุชเคยทำคือนุชจะใส่ชุดอยู่บ้านแล้วก็เดินออกมาทิ้งขยะตรงช่องนั้น ได้โดยตรงเลยไม่ต้องออกมาข้างนอก ทีนี้ ในเมื่อเราต้องออกมาข้างนอกการมาทิ้งขยะของเราก็จะลำบากมากขึ้นเพราะว่านุชจะต้องใส่เสื้อผ้าใส่หมวกใส่รองเท้าถุงเท้าถุงมือ ทุกอย่างพร้อมเลย เพื่อที่ว่าจะได้ไม่หนาวนะคะ แล้วก็ จะต้องเดินมาตรงบริเวณที่ใหม่ที่ เขาได้จัดเตรียมไว้ให้ก็คือ บริเวณนี้นะคะ ก็ เดี๋ยวนุชจะให้ดู ทีละอัน อย่างช่องสีเขียวนี่นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นพวก อาหารสด ที่เรากินเหลือหรือว่าของที่เหลือจากในครัว แล้วนะคะ ถัดมาช่องสีน้ำเงินนี้ ก็จะเป็น สำหรับทิ้งกระดาษพวกหนังสือพิมพ์ หรือว่ากระดาษต่างๆที่ พวก แมกกาซีน หรือว่า เขาเรียกแผ่นพับโฆษณาที่เป็นกระดาษต่างๆก็จะทิ้งที่ช่องสีน้ำเงินนี้นะคะ ถัดมานี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไร ขยะทั่วๆไปอะค่ะที่ไม่ได้อยู่ในสองพวกแรกเมื่อตะกี้นะคะ จะเป็นขยะที่เหลือ ที่เราต้องการจะทิ้งไม่ใช้แล้วก็จะทิ้งที่ช่องนี้นะคะ โดยการทิ้งก็คือ ตอนนี้ก็ยังมีหิมะอยู่นะคะเนี่ย เราก็จะเปิดฝาด้านบนนี้นะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มที่ช่องสีเขียวอีกครั้งหนึ่ง นี่นะคะก็จะเปิดฝา ตรงนี้ นี่นะคะ นี่ก็ เปิดฝาเหมือนกันนะคะ เปิดมันติด หิมะมันติดค่ะ มันจะ นี่มันก็จะเป็นรูตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาขยะใส่ลงไป นะคะ แล้วก็ บริเวณนี้ช่องนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ เปิดไม่ออก นี่ค่ะ นี่ก็จะมีช่องให้ ทิ้งลงไป ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนพวก ขยะหรือว่าของชิ้นใหญ่ๆ ก็เช่นเคยนะคะก็จะต้องเดินตรงไป มันก็จะมีอีกห้องหนึ่งสำหรับ ให้เราทิ้งซึ่ง จะเป็นบริเวณเดียวกับที่นุชเคยพาไปดูเมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะคะ นุชก็จะไม่ได้พาเดินไปนะคะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ ซ้ำกับคราวที่แล้วแต่ว่า พาไปเดินส่องได้นะคะส่องจากตรงนี้ ตรงไปด้านหน้านู่นนะคะเห็นไหม หลังเล็กๆที่เป็นประตูสีขาวนั่น อันนั้นก็จะทิ้งพวกขยะของชิ้นใหญ่ๆเช่นโต๊ะเก้าอี้โซฟาตู้ หรืออะไรก็ตามที่ มันใหญ่เกินกว่าที่จะทิ้งช่องเมื่อสักครู่นี้ได้นะคะ หรือว่าจะพาไปดูนิดนึงก็ได้ไหม แต่ว่า นุชไม่ได้เอากุญแจมานะคะที่จะไปเปิดให้ดู เดี๋ยว ขออนุญาต เดินกลับไปเอากุญแจก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่ ค่ะตอนนี้นุชก็ได้เดินกลับไปเอากุญแจที่จะมาเปิด ห้องขยะมาแล้วนะคะเดี๋ยว เราเดินไปดูกันนิดนึง แล้วก็ติดค้างจากคราวที่แล้วที่นุชยังไม่ได้พาไปดูว่าตรงไหนที่ เอาไว้ทิ้งขวดแก้วนะคะพวกที่เป็นแก้วต่างๆติดเอาไว้ตั้งแต่ นานแล้วยัง ไม่ได้พาไปดูเดี๋ยวนุชจะพาไปดูทีเดียวเลยนะคะนี่เราก็ต้องเอา กุญแจอพาร์ตเมนต์นะคะมาสแกน ตรงช่องนี้เพื่อเปิดนะคะเห็นไหมเมื่อกี้ นี่นะคะสแกนตรงนี้ปุ๊บ เปิดแล้วเราก็ อ่ะ ไม่ออกอีกเพราะสแกนไป2 ครั้งเมื่อกี้ นี่นะคะเอาใหม่ ได้ไหม นี่นะคะ โอเคได้แล้ว นี่ก็จะเป็น ที่ทิ้งของต่างๆนะคะ รูปแรกก็จะเป็น กระดาษกล่องนมต่างๆก็จะเป็น เขาเรียกอะไรดีล่ะที่เป็น กล่องใหญ่ๆอันนี้นะคะ สำหรับถังใหญ่ๆอันนี้แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นของชำรุดต่างๆพวกเก้าอี้ กระทะ กระถาง ของเซรามิกก็จะเป็น ถังนี้ ไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรเรียกว่าถังได้ไหม นะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกขวด พลาสติก ของที่เป็นพลาสติกต่างๆถัดไปก็จะเป็นของที่เป็นอลูมิเนียมโลหะ ฝา กระป๋องนะคะอันนู้นก็จะเป็น ทิ้งพวก เครื่องไฟฟ้าต่างๆทีวีที่พังแล้วเครื่องปั่นต่างๆที่พังแล้วนะคะ นี่เขาบอกว่าเฉพาะ ของที่ใช้ที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ก็คือทิ้งลงไปในนี้เดี๋ยวให้ดูนิดนึง นี่ก็จะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆหลอดไฟที่เสียแล้ว เดี๋ยวให้ดูอลูมิเนียม บริเวณนี้นะคะนี่ก็จะเป็น พวก กระป๋องอาหารต่างๆ นี่นะคะ ดูเป็นตัวอย่างนิดนึง ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นพวกอะไรดีหลอดไฟนะคะ อันนี้หลอดไฟ อันนู้นก็จะเป็นพวกถ่าน พวกแบตเตอรี่ต่างๆ โอเคค่ะสำหรับในห้องนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวนุชจะพาไปดู ตรงบริเวณที่ทิ้งขวดแก้ว ต้องออกมาจากห้องนี้ก่อน นี่นะคะ ก็เดินเลยจากห้องนั้นมานิดเดียว เดี๋ยวนุชให้ดู นี่นะคะ ช่องทิ้งขยะเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็ เดิน มาตรงบริเวณนี้ บริเวณนี้ก็จะเป็นที่ทิ้ง ดูตามรูปนี้เลยนะคะ นี่จะเป็น ช่องที่ ทิ้ง ขวดแก้วที่มีสี นะคะ นี้ก็จะเอาใส่ลงไปในช่องกลมๆอันนี้ สำหรับโอ้ยอันนี้ใครมาเปิดฝาไว้ เดี๋ยวนุชขออนุญาตปิดก่อน โอ้อันนี้แบบว่า ฝนตกนะคะ กระปกไม่มองไม่เห็น อันนี้ก็จะเป็น ขวดแก้วต่างๆที่เป็นสีขาวๆคือไม่มีสีใดๆเลยก็จะทิ้งลงไปที่ ช่องนี้นะคะ นี้ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้ว เขาก็จะ วางไว้คู่กันแบบนี้นะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเอาไว้ มีอะไรน่าสนใจ หรือว่ามีอะไรที่อยากจะมาอัปเดต ให้ทราบเดี๋ยว นุชก็จะพามาดูอีกนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ เจอกับนุช คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย เฮโด